ลักษณะนะครับของผิวพระหล่อนะครับ จะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เส้นยันเส้นการเดินยันนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีมิติเลยนะครับ สวัสดีครับ ทุกๆท่าน คลิปนี้มาชมพระปิดตายันต์ยุ่ง เนื้อสัมฤทธิ์ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกันนะครับ หลวงปู่เอี่ยม วัดหนังหรือพระภาวนาโกศลเถระนะครับ ท่านเป็นพระโบราณอาจารย์นะครับ ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยพุทธาคม วิชาอาคมที่เข้มขลังนะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่รอดแห่งวัดโคนอนนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ท่านเป็นพระที่มีคุณธรรมกตัญญูกับพระอาจารย์ของท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ พระอาจารย์ของท่านนะครับ หลวงปู่รอดนะครับ เมื่อคราวนะครับ ที่พระอาจารย์ของท่านนะครับ ต้องอธิกรณ์นะครับ ถูกปลดนะครับจากตำแหน่งนะครับ แล้วก็ไปอยู่ที่วัดโคนอนนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ หลวงปู่เอี่ยมก็ยังเป็นพระหนุ่มๆอยู่นะครับ ท่านก็ได้ตามพระอาจารย์ของท่านนะครับ ติดตามพระอาจารย์ของท่านนะครับ ไปอยู่ที่วัดโคนอนด้วยนะครับ เพื่อจะไปปฏิบัตินะครับ ทดแทนบุญคุณ ท่านมีความกตัญญูกตเวทิตามากเลยนะครับ ท่านได้ตามไปดูนะครับ ดูแลปฏิบัติ พระอาจารย์ของท่านจนถึงวาระสุดท้ายเลยนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนนะครับ เป็นอาจารย์ของท่าน แล้วก็ได้ถ่ายเทสรรพวิชานะครับ ความรู้ทั้งหลายนะครับ ถ่ายทอดให้หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ศิษย์รัก ศิษย์ก้นกุฏิผู้นี้อย่างหมดสิ้นเลยนะครับ ครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ท่านได้สร้างนะครับ วัตถุมงคลนะครับ หลายชนิดนะครับ มีทั้งเหรียญนะครับ ก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ปิดตาของท่านนะครับ หลายแบบหลายพิมพ์นะครับ รวมกระทั่งตะกรุดนะครับ ของท่านก็ยังเป็นที่เสาะหาของบรรดานักนิยมพระเครื่องกันนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างนะครับ มีคุณค่าค่านิยมสูงมากเลยเลยนะครับ ในวงการนะครับ ครับ ตอนนี้เราจะมาขอพูดถึงพระปิดตานะครับ เนื้อสำริดนะครับ พิมพ์ยันต์ยุ่งของท่านนะครับ ท่านได้สร้างนะครับ พระปิดตานะครับ ในแบบฉบับนะครับ การขึ้นหุ่นเทียนนะครับ หล่อโบราณเลยนะครับ ท่านได้สร้างนะครับ หลายพิมพ์นะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็กนะครับ และยังแยกย่อยอีก อีกเป็นหลายหลายพิมพ์นะครับ อย่าง องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ยันต์ยุ่งนะครับ รูปทรงนะครับ พุทธลักษณ์นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดทวารนะครับ ทั้งเก้านะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยม ที่ปัจจุบันนี้หา ยากมากเลยนะครับ หาของแท้ๆยากนะครับ การที่ เราจะศึกษานะครับ และก็จะแสวงหานะครับ หรือว่า จะสะสมพระของท่านนะครับ เราจำเป็นนะครับจำเป็นจะต้องศึกษานะครับ ศึกษาตั้งแต่เนื้อหานะครับ วัตถุสสารที่ท่านนำมานะครับ มาสร้างพระนะครับ เรามาชมเนื้อหามวลสารพระองค์นี้กันอย่างใกล้ๆนะครับ ครับ เรามาเริ่มจากเนื้อหา พุทธลักษณ์เลยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นะครับ มี พระกรนะครับ มือนะครับ คู่แรกนะครับ ปิดใบหน้านะครับ ปิดพระพักตร์นะครับ ปิดตา ปิดจมูก ปิดปากนะครับ นะครับ คู่ที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ปิดพระอุทรนะครับ ปิดปิดสะดือ ปิดท้องนะครับ นะครับ แล้วคู่ที่สามนะครับ ถัดมานะครับ ปิดทวารนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็มีมือนะครับ ปิดพระกันนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นยันนะครับ นะครับ อันนี้ขอเน้นนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับ การวางเส้นยันนะครับ ท่านจะปั้นหุ่นเทียนนะครับ เป็นองค์พระก่อนนะครับ แล้วก็ ปั้นเส้นยันเล็กๆ เหมือนกับเส้นขนมจีนกลมๆนะครับ กลมๆเหมือนเส้นขนมจีนเลยนะครับ ปั้นนะครับ แล้วก็มาวางนะครับ เป็นการเดินยันนะครับ พระปิดตาของท่านนะครับ แต่ละองค์แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามี ก็คล้ายกันนะครับ ลักษณะการวางยันอาจจะคล้ายกันได้นะครับ แต่เอกลักษณ์ของการเดินยันวางยันนะครับ การวางยันที่เรียกว่าเป็นเส้นขนมจีนนี่นะครับ จะแตกต่างกันนะครับ จะไม่มีองค์ไหนเหมือนกันนะครับ จะแตกต่างกันไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ส่วนการวางตำแหน่งนะครับ อาจจะคล้ายคลึงกันก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ทุกๆท่านนะครับ พิจารณานะครับ เส้นนะครับ วางในแต่ละองค์นี่นะครับ จะต่างกันนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ ขอเน้นนะครับ องค์แต่ละองค์พุทธลักษณ์นะครับ ลักษณะยันนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของ องค์แต่ละองค์แต่ละองค์ไปนะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ผิวของพระหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่นะครับ ใช้กรรมวิธีการหล่อโบราณนะครับ เห็นไหมครับ เห็นตามซอกไหมครับ ต้องมีผิวไฟนะครับ นะครับ ผิวไฟเห็นไหมครับ เม็ดเนื้อเดือดนะครับ หรือว่า บางท่านจะเรียกว่าเนื้อเกิน นะครับ เห็นไหมครับ เป็นตุ่มๆ เป็นเม็ดเลยนะครับ เป็นเม็ดสาคูนะครับ ขึ้นขึ้นมานะครับ อันนี้เข้าใจว่าจะเป็นฟองอากาศนะครับ ที่อยู่ในหุ่นเทียนนะครับ พอโดนความร้อนแล้วนะครับ ก็ฟองอากาศนะครับ ยังค้างอยู่นะครับ แล้ว เนื้อทองที่เทลงไปนะครับ ก็จะวิ่งนะครับ วิ่งแทรกเข้าไปนะครับ บางจุดก็แทรกแทรกเข้าไปนะครับ ตาม รูอากาศที่ฝังอยู่บนเนื้อหุ่นเทียนนะครับ นะครับ เป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณเลยนะครับ ทุกๆท่านต้องสังเกตนะครับ สังเกตแรกเลยนะครับ สังเกตการวางการเดินยันนะครับ เป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ มีมิตินะครับ มีส่วนคอดนะครับ จะไม่แบนราบมันจะจะไม่แบนนะครับ จะเป็นมิตินะครับ จะเป็นเหมือนเหมือนเส้นขนมจีนเลยนะครับ ไปวางไว้นะครับ นะครับ ทั่วทั้งองค์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนด้านหน้านะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น มือนะครับ มือปิดตานะครับ ปิดปิด ปิดอุทธรปิดพระอุทธรปิดท้องนะครับ แล้วอีกหนึ่งคู่สำคัญนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ จะจะจะล้วงลงนอกเข่านะครับ ไปถึง ปิดก้นปิดทวารเลยนะครับครับ เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับ การเดินยันนะครับ พระองค์นี้นะครับ หล่อไม่เต็มนะครับ อันนี้มีเสน่ห์นะครับ ให้รู้ว่าเป็นพระ ที่หล่อจากกรรมวิธีดั้งเดิมเลยนะครับ เนื้อที่บางส่วนก็ไม่ติดนะครับ แต่จะปรากฏเลยนะครับ ตามซอกนะครับ จะมีคราบนะครับ คราบเบ้า คราบผิวไฟนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ในซอกนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดเล็กๆ เม็ดหูดนะครับ บางคนเรียกว่าเม็ดหูดนะครับ นะครับ อันนี้บางคนก็เรียกว่าเม็ดเนื้อเดือดนะครับ ครับ จะต้องติด จะต้องมีนะครับ เห็นไหมครับ ดูการเดินยันนะครับ บน บนพระเกศนะครับ บนหัวนะครับ เห็นไหมครับ จะมีผิวไฟตามซอกนะครับ ซึ่ง ผิวไฟนี้สำคัญมากเลยนะครับ บ่งบอกให้เห็นเลยนะครับ บ่งบอกให้เรารู้เลยนะครับ ว่าพระนี่ครับ ผ่านการหล่อโบราณมานะครับ เห็นพระพักเห็นไหมครับ ปิดหูทั้งสองข้างนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเส้นนิ้วมือไหมครับ เห็นเส้นนิ้วมือนะครับ นี่ครับ นะครับ มีปิดหูนะครับ ปิด ปิดตา ปิดปากนะครับ ปิดพระอุทร แล้วก็ปิด เอ่อ รูทวารนะครับ ปิดก้นนะครับ ภาษาเราภาษาชาวบ้านง่ายๆนะครับ นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับ ตามซอกนะครับ พระแท้ที่ผ่าน การหล่อนะครับ เนื้อของพระหล่อนะครับ จะต้องมีนะครับ มีธรรมชาติของเนื้อที่ เป็นพระที่ที่เราเรียกว่าเออเอกลักษณ์ของพระหล่อเลยนะครับ ขึ้นหุ่นเทียนนะครับ เนื้อนะครับ จะมีนะครับ ผิวไฟนะครับ ตามซอกนะครับ ยิ่งซอก ลึกๆนะครับ ผิวไฟก็จะจะต้องอยู่เลยนะครับ จะต้องมีนะครับ พระองค์นี้ผ่านการสัมผัสมาน้อยมากนะครับ สังเกตนะครับ ทุกๆท่านนะครับ พยายามจดจำนะครับ ผิวของพระหล่อนะครับ ผิวของพระ นะครับ เป็นพระหล่อนะครับ โดยธรรมชาติแล้วนะครับ เนื้อ ของพระหล่อนะครับ จะไม่ตึงนะครับ นะครับ จะย่นย่นนะครับ คล้ายๆกับผิวมะระนะครับ คล้ายๆนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นแขนไหมครับ เห็นผิวบนแขนไหมครับ จะไม่ตึงเลยนะครับ จะเป็น เอ่อรอย ย่นย่นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อเล็กๆนะครับ ตามผิวของพระนะครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติซึ่งบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นพระแท้ นะครับ พระองค์นี้นะครับ เนื้อหา ที่เห็น จะบ่งบอกเลยนะครับ ว่าเป็นพระที่ผ่านอายุมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ ครับ พระแท้ จะต้อง เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ค่อยๆนะครับ พิจารณานะครับ ค่อยๆจดจำนะครับ นะครับ ลักษณะนะครับ ของผิวพระหล่อนะครับ ขึ้นหุ่นเทียนนะครับ จะต้องมีสภาพ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ และที่สำคัญคือเส้นยันเส้นการเดินยันนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีมิติเลยนะครับ เหมือนกับมาวางไว้บน องค์พระเลยนะครับ นะครับ เป็นโค้งจุดไหนโค้งก็จะโค้งคอดลงไปเลยนะครับ จะไม่ออกลักษณะเส้นแบนๆเลยนะครับ ครับ ตามซอกต้องพิจารณาให้สำคัญนะครับ ค่าเบ้านะครับ ค่าผิวไฟนะครับ จะต้องมีนะครับ ซึ่งเป็นการบ่งบอกนะครับ เป็นข้อเป็นจุดนะครับ ตำหนิเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญเลยนะครับ เราจะเล่นพระนะครับ ให้ถูกต้องตามมาตรฐานสากลนะครับ เราก็พยายามนะครับ ดูนะครับ พระ นะครับ ที่เป็น องค์ครูหรือว่าเป็นองค์ต้นแบบ องค์ที่เราจะได้จดจำเอาไว้นะครับ ครับ พระส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะไม่ได้หาง่ายๆนะครับ พระของหลวงปู่เอี่ยม ของวัดหนังนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ มูลค่าค่านิยม สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกๆท่านที่จะเล่นหานะครับ ควรพิจารณานะครับ ตามที่ได้ กล่าวมาให้ทราบแล้วนะครับ ครับ ปัจจุบันนะครับ ของเลียนแบบมีนะครับ แต่ถ้าเราพิจารณาความเก่า ได้พิจารณาผิวพระเป็น พิจารณา ค่าเบ้าค่าผิวไฟ ถูกต้อง พิจารณาได้นะครับ ถูกต้องตามมาตรฐานสากล ที่ เขายอมรับกันนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆทุกๆท่าน ก็คงมีโอกาสนะครับ ได้หาสะสมกันไว้นะครับ ท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ กับทุกๆท่านนะครับ ครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับ ช่องเพ็งสยาม นะครับ เพื่อให้ผมนะครับ ได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ทุกๆท่านที่ติดตามชมกันนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ